ไปดูของแบรนด์ของแบรนด์
พี่โหน่งไปไหม
ไปดูแบรนด์แบรนด์แบรนด์ ไม่มีแล้วเพลงอ่ะไม่มีแล้ว
ไม่ดีผมกลัวว่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
ผมกล้าเดินย่องๆเลยผมกลัว
กลัวใช่ไหมเออไม่มีแล้ว
ว่าจะมีเสียง
แต่ที่นี่ดีดีอย่างเนี้ยพี่
ว่าไงจัดเป็นโซนเป็นโซน
เขาเออใช่เขาจะเป็นใช่น่าเสียดายน่าโชคดี
พื้นที่มันกว้างไง คือสะดวกแล้วก็จัดเป็นโซนแล้วก็
อืม ใช่
สามารถที่จะ
20%ไว้พี่ ตัวโปรดพี่เนี่ย
คือเขาเรียกอะไรอยากจะลองตัวไหนก็ติดต่อพนักงาน
อืม ก็ลองได้ใช่
ติดต่อพนักงานแล้วก็ให้ทดสอบทดลองซื้อไม่ซื้อไม่ว่าก็พูดคุยกันได้
อืม นะปากแต่มันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาจริงๆนะพี่นะ
ครับ
มันองศามันทำไว้จริง ๆ นะ
ใช่มันทำให้แบบคือคนที่
โอ้โห
การออกแบบดีไซน์อ่ะเขาคิดคำนวณมาทำให้แบบ
อืม ไม่
เจาะจงเลย
รู้ว่าที่นัฐพงศ์สารยาเขาถอดออกป่ะ ถ้าไม่ถอด
ไม่รู้ข้างบนนะ
เออ
ถ้าเกิด
ไม่ยังไม่ถอดเดี๋ยวเราจะขอลองไง เราอยากลองดูไงไปเราไปอันนี้แบรนด์เบต้าที
อ่ะ ได้ เบต้าทีจริงจริง
ก็ เท่าที่เราเห็นก็ประมาณ 30%
ลดราคาด้วยนะ 30%ครับผม ครับผมเบต้าที
ก็ลองดู
ครับผม
ใครชอบอยู่ก็รีบมา
ก็จะมีอันนี้นี่
โอ้สิใช่ใช่
มิกถูกๆไง ถูกๆเล่นลด20 40
50 50อ่ะ50จริง50จริง จริงนะฮะ บอกได้เลยนะฮะ
เพราะปกติเราไปดูก็ประมาณ
20 30
ครับผมอันนี้50 เลย
อันนี้ก็ใช่
ครับผม
อ่ะ มาอยู่ที่ออโต้
ออโต้
ออโต้นี่ก็เริ่มที่50เลยนะ โหดเลย
50 เลยเหรอ
ใจปั้มมากโอ้โหตัวนี้
ตัวนี้ ลำโพงอะไรรู้ป่ะ
<laughs> ผม
คอลัมน์ <laughs> คอลัมน์
ผมว่าจะเรียกผิดประจำเป็น
คนที่เรียกว่าอะไร
ไปนึกถึงเรื่องปีศาจไง กอลัม
คอลัมน์ไอ้คอลัมน์ <laughs> อาจารย์
เอ้ยแต่ผมชอบแบรนด์นี้ ถ้าพูดจริงๆ
ทำยังไงชอบยังไงมา
คืออย่างนี้
ครับพูดให้ฟัง
คือจริง ๆ แล้วเนี่ย แบรนด์เนี้ยเขาว่าสำหรับผมนะ ผมมองว่าแบรนด์เนี้ยเขานิยมเรื่อง
ครับ
mix เขาเก่ง
มีเก่ง
ใช่ แล้วดูหน้าตา mix เขา
เพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ
คุณภาพเสียงดีไง
<laughs> ใช่แล้วเขาใช้เอฟเฟกต์ Alesis
ไอตัว IC ICD ICD ว่างั้นเถอะ
เออ เนี่ย ตัวนี้
IC คืออะไรครับ
ไม่รู้อ่ะพี่ อันนี้ไม่รู้จริง ๆ แต่ผมรู้
เดี๋ยว
เฮ้ยบางทีแบบ
คุณกระจรเกียรติพามาชมเลย
อะไร
อ่ะ เรานึกว่าคุณกระจรเกียรติพามาอธิบาย
วันนี้ตอนนี้พี่
เปล่าครับ
บา
ว่า
ผม
กำลังคุยกันอยู่ว่าไอออโต้เนี่ย
ลดส่วน
IC มันคืออะไร
อืม
IC ทำไมมันเสียงมันดีจัง
อืม
IC มันจำกัดความคืออะไรพี่ ต้องไป Google ไหม
IC มันก็คือไอ้นี่ไง
ไม่ใช่
ฉันมองเห็น
อ๋อฉันมองเห็นโอเค
ไอซี
โอเคเยี่ยม
พี่มาทางนี้ใช่ไหมครับ
มัน
กลับเลย
เป็นค่าที่มันแล้วแต่ยี่ห้อ
ครับ
ครับ ใช่ไหม
ถ้าเกิด
โอ้นี่ผมเพิ่งรู้เนี่ย
ตัว
IC มันคือฉันเห็น
ก็ IC ก็ตรงๆเลย
ก็ไม่ถูกอะ ไม่มันจะเป็นในตัวที่อะไรนะมัน
มีขาเยอะๆ
นี่ค่ะ
เป็นสองขาดิ
ครับ
มันมีหลายแบบ
เออ
มีหลายแบบ
นั่นแหละแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าอะไรนะค่าที่เขาใส่มา
<laughs> เหมือนแมงมุมไหม
ใช่ใช่เหมือนกับว่า
แล้วก็ยี่ห้อด้วย
เออ
โปรแกรมที่เขาเขียนลงไปว่าจะให้มัน
ครับ
โอ้มันละเอียดโหตัวนิดเดียว
ค่าออกมาแบบไหน
อืม
มีทั้งต้านทานมีทั้งความดันแล้วมีขีดเป็นเส้นๆอีกสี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 
แต่ก่อนผมบัตรคี IC มันโอ้
เหนื่อย
ได้อยู่นะพี่แต่ตัวนี้ไม่
มันต้อง
อืม
ได้แล้วใส่ไปผมสั้น
เรียนนะโอ้โหนี่มันจะมีแถบเป็นสีใช่ไหมสีราคาเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็เออโอ้โห
ครับมันมีขาหนึ่งขาสองขาสามแล้วว่าจะเอาไปทำอะไรครับผม คอลัมน์
คือคนธรรมดาเนี่ยไม่ได้รู้ขนาดนี้ ใช่
ต้องเป็นคนเฉพาะ
รู้ถึงขนาดเปลี่ยน IC นี่โอ้โหนะ
อืมอืม
ไม่ต้องให้พี่กุล
ต้องเรียนมาแบบลึกซึ้งลึกซึ้งพอ
เรียนเรียนเล็ก
เนี่ยลึกซึ้งเลย
สมควรอ่ะ
เรียนไฟฟ้ากำลังเรียน
ใช่ไหมครับ นี่ก็ ไออันนี้มัน
อันนี้คือเรียกอะไรพี่
ฮะ
อันนี้เขาเรียกว่า
ไอ้ก็
เขาเรียก mix
มิกนั่นแหละ
มิกเหมือนกับที่พี่พูดข้างหน้าใช่ไหม
อันนี้เอออันนี้มันมี
แต่นี่มันน่าจะประกอบตู้ได้เนาะมันน่าจะเป็นไอ้นี่ตู้วะ
EQ ด้วยนะ ไม่ใช่ มันไม่ใช่หมายถึงว่าอันนี้มันมี mix แล้วก็มีเก็บพกพาได้ไงมันมีที่ยกไงมันมีฝา
อ๋
เออ
ปิดไง
อแบบฝาปิดอยู่กับกันกระทงกระแทก
ส่วนใหญ่เขาจะออกมาให้ติดกับลำโพงนะ
ครับ
ใช่ใช่ใช่ไหม ผมว่ามันน่าจะมีตัวประกบมา
ออโต้เนี่ย เขามีตัวประกบ
ใช่
เป็นลำโพง
เขาอาจจะถอดไปเก็บก็ได้เขากลัว
เหมือนแคปซูลนะเนาะพี่เนาะเออ
เป็นเหมือนแคปซูลแล้วก็ประกอบ
เขากลัวเราหรือ
ใช่
เป็น
ไปต่อไปต่อไปต่อครับ
ต่อครับเชิญครับผม อันนี้แบรนด์อะไรรู้ป่ะ
ฮะ
แบรนด์อะไรรู้ป่ะ
ยามาฮ่าครับ
ยามาฮ่า ไม่
รถมอไซค์อะ
ยามาฮ่าผมจะซื้อมอเตอร์ไซค์ทีแรกจะซื้อยามาฮ่า
เฮ้ยเอาสีเหลืองสีเหลือง
เออเดี๋ยวนะ วันนั้นผมเคยคุยกับเขาว่ายามาฮ่าเครื่องเสียงกับยามาฮ่ามอเตอร์ไซค์เขียนไม่เหมือนกันนะ
ว่า
ใช่เขียนไม่เหมือนกันแล้วตัวนี้
เดี๋ยว
มันจะ
เอาคุณดู
ตัวนี้ตัวนี้ด้วยครับโลโก้ด้วย
เดี๋ยวนะ
เหรอมันคล้ายกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ มันคล้ายกันแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น
โยถ้าไปดูจริงๆแล้วเทียบกันเลย
เขาเรียกว่ามันเป็นเครื่องเสียงแต่ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์มันจะเป็นเหมือนแบบ
อ๋อ
สื่อสื่อสื่อ
ใช่ใช่ อันนี้อาจจะเป็นเหมือนกีตาร์
ใช่
จะเป็นสัญลักษณ์เนี่ย
เหมือนเมโลดี้เหมือนอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
เออคนสุดท้ายผมไปเอาไอ้นี่แงะไม่ได้ว่ะพี่มันเปลี่ยนได้ใช่ไหม
เออ
อะไร
ไอตัวเกาะสายด้านบนอ่ะ
เขียนได้
อันนี้เขากำลังหาโลโก้เยอะมาให้ดูเนี่ยื
อ ม
ไม่ถ้าเป็นเขาบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์กับ แบรนด์โลโก้เครื่องเสียง
รูปภาพดิรูปภาพดิ
มันจะคนละเนี่ยลูกค้า
ใช่
พี่ดูรูปภาพดิโลโก้ดูดิ
อ๋อรถเดียว
อันนี้
อันนี้
พี่ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้เน็ตโคตรเร็วเลยเดี๋ยวเน็ตผม
นี่ไง
เออ
พิมพ์คำว่าโลโก้ดิพี่
โลโก้นะ
ครับ
มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าโลโก้
ครับ นี่แบบว่าอยาก
อยากรู้อยากรู้
ให้แบบ ให้ทำให้คนที่เขานี่ไงพี่
อืม นี่ไง
แต่ก่อนผมนึกว่ามันโลโก้เดียวกันมันไม่ใช่นะ
มันไม่มันคนละอันกันเลย
ไหน มันไม่ใกล้เคียงกันหรอ
เหมือนไหม
เหมือนกันนะพี่
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะ
อ่ะคุณดูให้ดีดิอันนี้มันจะทิ่มลงมาทิ่มลงมาที่วงกลม
อ่า
อ๋อขอบ
อันนี้มันไม่ขอบไม่ถึง
มันไม่ชน
อ่า
เออเนี่ย
อ๋อโอเคเข้าใจละ
แล้วตัวอักษรเขาบอกว่ามันไม่เหมือนกันด้วยนะ
ใช่ตัวอักษรไม่เหมือน
อันนั้นตัววายยาวกว่า
มันจะเป็นโลโก้กับตัวอักษรอะไม่รู้อะ
อ่ะ อันนี้ผมเห็นแล้วตรงนี้นี่อันนี้
อ่า
นี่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 จะบอกให้ว่ายามาฮ่าเนี่ยไอเนี่ยตัว
ลง
M มันเนี่ยเขาบอกนี่ไงตัว M มันลงมานี่ไง
อ๋อแต่อันนี้มันตัด
เห็นยัง
อ๋อ
ออก
เออนี่ไงเขาบอกว่ามันจะไม่เหมือนกันโดยทีเดียว
ครับ เยี่ยม
เห็นป่ะ
ไป
ตัว M เนี่ยชัดเจนกับตัวนี้
เดี๋ยวคนอื่นเขาจะเบื่อกันก่อน
เนี่ยผมก็สงสัยมานานแล้วว่าเอ๊ะยามาฮ่ามันทำอะไรมากมายแบบว่าเฮ้ยมัน
เขา ยามาฮ่ามาทำเครื่องเสียง
รถมอเตอร์ไซค์เหลืออย่างเดียวมันไม่ได้ทำอ่ะ
ยามาฮ่าทำเครื่องเสียงทำรถยนต์
เออ
รถยนต์รถแทรกเตอร์ยามาฮ่าไม่มีรถยนต์
เรือก็มี
เออเรือมีเครื่อง
เรือมี
เดี๋ยวผมจะผลิตมาอยู่
ดนตรี เครื่องเสียง
อ่ะไปต่อครับ อันนี้ก็
เก่งเนาะ
ไปเรื่อยเลย อันนี้จะเป็น ทุกแบรนด์
เอามารวมๆกัน
รวมๆกัน
นี่ไงนี่ไงเอาแบบหน้าประกบนี่ไงอันนี้คงแบบประกบได้แล้วแบบประกบซ้ายประกบขวา
ประกบแล้วหิ้วไง
ใช่
ประกบแล้วก็
JBL
เนี่ยประกบทางนี้ประกบทางหน้าแล้วก็เป็นแคปซูลแล้วก็ยกไป
ใช่ ฮะ
มันเป็นชุดพกพาไง
คอลัมน์ JBL
แต่ถ้าจะหนักน่าดูนะพี่นะดูโอ้โห
ก็ JBL
รวมกัน
นิดหน่อยนิด
หนักอยู่แล้วล่ะ
เยอะ
หน่อยนิดหน่อย
ตู้ลำโพงใหญ่
อืม
พวกไมโครโฟนมี power นะ power นี่คือ
ครับ นะฮะ
power
ของ
แล้วแต่เนี่ย
อืม
มีตั้งแต่ 3,000 เอาตั้งแต่เอาเล็กๆกัน 800 1,500 2,500 3,500
อืม 800 อ่า แต่พวกนี้มันออกข้างแล้วหารกันนะ
หารส่วนมากหารใช่ครับ
หารนะแปลกนะทำไมเขาก็น่าจะทำมาแบบ
แยกไปเลย
400ไปเออก็ แค่นั้น
ไม่เขากลัวว่า ผมก็ไม่รู้จริงๆนะเขาจุดประสงค์เขายังไง
เออ แต่ไม่เป็นไรช่างมัน
แล้วช่างมันเถอะแต่เขา
แต่ตู้อย่างนี้สวยชอบ
สวยสวยสวย
ดูฟิลเตอร์เนี่ย
ดูแบบ เป็นคาราโอเกะนะตัวนี้คาราโอเกะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เนี่ย
เอ้ยเหมือนเอาปากแต่ของไลเล่มาใส่เลย
น่าจะเสียงพอนะเนี่ย
ใช่
อันนี้ลด 5%
5%
JBL ครับ
นะ
มีซับนะครับ
เห็นไหมหน้าตาก็ไม่ค่อยเหมือนกัน
ก็เขาเรียกอะไร
นี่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 
ว่า ยังไงครับ
นี่อะไรวะเนี่ยพี่
พวกใหม่ป่ะ
น่าจะเป็นมิกกี้ดิจิตอลป่ะไม่เกี่ยวนะ
Soundcraft
สาวครับ สาวครับ
UI 16 Soundcraft เนี่ยไม่ใช่นึกว่า .a นะไม่ใช่นะครับไม่ใช่ ต่อครับผม
เอเกมเปล่า
ไปไหนต่อคุณอยากไปไหน
นี่ ก็จริงๆแล้วเราก็เอาคร่าวๆเท่านี้ก็ได้นะใช่แล้วเดี๋ยววันจริงเนี่ย
เอาแค่นี้พอแค่นี้พอ
มันจะเยอะกว่านี้
เราไปจบด้วยกันกับลุงหนุ่มด้วยกันไป
ได้ได้นะฮะเดี๋ยวให้ลุงโหน่งใช่ไหมฮะเราต้อง
ลุงหนุ่มครับ
<laughs> ขอไป
ลุงหนุ่มบอกว่าขอเวลาแป๊บนึงขอเวลาส่วนตัวแป๊บนึง
ขอใช่นะฮะ
นี่ก็จะเป็นดอกลำโพง ก็นี่อันนี้นะเขาเรียกอะไรนะ
ไหน
network
network เน็ตโอ้โหแต่ดูราคา
นี่เขาบอกราคาเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็น มีฟิลด้วย
ที่เห็น มี
เออเนี่ยเพิ่งเคยเห็นมีฟิลด้วย
network มี field
เออ
อุ้ยวันนั้นผมไปลองไอ้
ครับ
พูดถึงเรื่องไอ้ พี่ชาย
อืม
เขามีตัวอะไรนะ controller
อืม
ไอ้ sound
เหรอ
มันทำให้เขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับ CPU อ่ะคอมพิวเตอร์
อืมอืม
ทำให้ clock มันอ่ะทำให้เสียงดอกลำโพง4 นิ้วอ่ะทำให้เสียงออกมาแบบเต็มประสิทธิภาพ
เหรอ
ใช่
อืมน่าสนใจ
เบ็ดเสร็จ
สักกี่บาท
3,000
โอ้ยไม่แพงหรอก
ไม่แพง
สำหรับคนที่อยากเพิ่มประสิทธิภาพของ
ใช่ลำโพงแค่ดอกเท่านี้เอง
เหรอ
ใช่
แบบเสียงจี๊ดเลยนะ
แต่เขา ใช่เขาฟังแค่เป็น mono นะข้างเดียวด้วยซ้ำนะ
เออ เออ
ไม่ใช่เป็นสเตอริโอนะ
รอ
clock ได้เต็มที่เลยนะครับ
ได้ได้ได้ เฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่าของ Auto มี
ยังไง
power ด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
เนี่ย Auto มันมี power ด้วย
ลด 50% ปกติเราเห็นแค่
หรือ mix เนาะเห็นพวก
mix อย่างเดียวเนาะ
mix เนาะเออเฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ย
นี่ถ้าเราไม่เดินมาดู network นี่เราก็ไม่รู้นะว่ามันมี opto นี่เป็น
น่าจะเป็น
power
class D นะ
ครับ
ลำโพง เอ้ยหม้อแปลงเทอรอย
เดี๋ยวผมสงสัย
เออ
ในคุณพูดถึงเรื่อง power ละถ้าเรามี
เออ
power ตัวเดียวต่อดอกลำโพง8ตัว เขาเรียกว่ากี่โอห์ม
ต่อแปดตัวเหรอเอางั้นเอาไล่อย่างงี้อ่ะ
4 โอห์มเหรอ
ไม่ใช่ครับ ข้างหนึ่งนะ
ครับ
ถ้าหนึ่งดอกเขาเรียกแปด
ข้าง
ถ้าสองดอกเขาเรียกสี่ ถ้าสามเขาเรียก2.66
ครับ
ถ้าสี่เขาเรียก2โอห์ม
อันนั้นเขาต่อ
ต่อแบบบวก
8ต่อ
ต่อแบบแปดดอกเลยอันนั้นต้องไปถึงสี่เสร็จใช่ไหม
ใช่ สี่ไปหารอีกอ่ะ
ก็อาจจะต้องไขว้เพื่อที่ไปลดโอห์มเพราะว่าเรา ไปเพิ่มโอห์ม
อืม
ใช่ไหมได้โอห์ม โอห์มลดเพิ่มวัตต์
ครับอ๋อ
วัตต์ลดเพิ่มโอห์มผลสุดท้ายต้องทำให้ balance กันแต่คุณ
วันนั้นน่ะพี่ปิงอ่ะต่อ8ตัว
ครับ หรอ
ใช่
เฮ้ยแล้วเขาเอา power ต่อยังไงวะนะ
power ตัวเดียวต่อ8ตัวเลยเอาแบบว่าลองไม่ลองดูเลย
หรอ
ใช่ วันนั้นลองไป2เพลงผลปรากฏว่า ไม่ไหม้
ว่า ไม่ แต่มันได้มันได้ผมไม่รู้ว่ามันจะได้ไง
คือเขาทำให้ได้เขาเทสให้ดูว่า
ใช่ใช่
ของเขาดีจริง
ใช่
ของเขาสามารถต่อได้ถึง8ตัว
เออ
ไม่มีปัญหาอะไรเงี้ย
เขาน่าจะไขว้สี่อะ
ซีรีส์ไม่ได้ซีรีส์ไม่ค่อยเลยต่อเอาพุทออกมาจากตัว
ตัว power เออ
ปีคอร์ส power เข้าปีคอร์สแล้วก็ปีคอร์สก็มาแยกใส่ลำโพง
อืม
ก็ไล่กันไป
หรอ
ใช่พ่วงไป
โอ้โหตามสูตรมันไม่มีนะถึงขนาดนั้นอะแต่ตามสูตรมันก็ทำได้ต่อเป็น10ลูกก็ทำได้แต่ว่าตามสูตรที่จะบอกกับคนอื่นเขาอะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องเรียกอะไรไง
ครับ แต่ ผมไม่รู้ว่าคือจุดประสงค์มันคืออะไรนะแต่พี่ปิงผมเท่าที่ผมคิดนะ
เออ เออ
คือลองให้ดูว่ามันต่อได้8ตู้จริงๆว่าไม่มีปัญหานะครับผม
ใช่ใช่ อืม นะ
พี่หนุ่มครับเสร็จยังพี่
ฮอตล็อก
ก
เฮ้ยอันนี้อะไรนะ
็ แล้วก็ผมมาก็เห็นแบบมีอะไรที่น่าสนใจหลายๆเรื่องนะบางที
เออ
มันเก็บเล็กผสมน้อยอ่ะพอเราได้เดินมาบ่อยๆได้พูดคุยกับ
เออ ครับ
คนที่มีผู้รู้กูรูให้คำแนะนำอ่ะมันก็จะทำให้แบบว่า
ครับ อืม
เราอ่ะ เพิ่ม skill ไปอีกใน step หนึ่งแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเก่งนะ
อืม อืม
ไม่ได้บอกว่าเก่งแต่ว่าโอ้เฮ้ยมันทำได้จริงด้วยนะอะไรเงี้ยก็
น่าหาคำตอบเหมือนกันนะว่าลง2โอห์มแล้วจะทำให้มันกลายเป็น8โอห์มเนี่ยมันยังฟังได้อยู่หรือเปล่า
แต่วันนั้นต่อ8ตัว
จริงเหรอมันยากมากเลยนะเว้ยพี่
จริง เดี๋ยววันไหนมา
ไม่ power ตัวเดียวต่อ8อันนะเว้ย
power 1,200
ข้างละ8เนี่ยนะหรือสองอันรวมกัน
สองอันรวมกัน
อ๋อสองข้างรวมกันได้อยู่แล้วแจ๋ว
เหรอ ได้ใช่ไหม
ถ้าเกิดอย่างนั้นก็เป็นแค่เหลือแค่2โอห์ม
2 โอห์มโอเค
เหลือ2โอห์ม2โอห์มก็จบแล้ว
ผมจะได้ไปนั่น
ใช่
เพราะว่าเขามี8ตัว
ใช่
power ตัวเดียวแล้วก็ต่อเข้าตัวนี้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 
ใช่ เออ
เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย8ตัวอย่างเงี้ย
เพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าข้างเดียว8ตัวไงถ้าข้างเดียว8ตัวมันต้องต่อกลับเป็นอนุกรมถ้าเกิดข้างละ4 สบาย
ไม่ใช่ ข้างละ4ใช่ข้างละ4
ข้างละ4ก็เหลือ2โอห์ม
เหลือ2โอห์มอ๋อ
ใช่ ใช่
ผมมันก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่อง
แค่นั้นเอง อ่า
ไอโอห์มต่อ power อันนี้ดอกลำโพง1,200หรือว่าอะไรเงี้ยมาใช้กับ power เท่าไหร่ยังไงให้มัน
อืม
match กันอ่ะ อันนี้ผมไม่แม่น
ครับ
อันนี้ผม
อืมอันนี้
ไม่จำกัน ผมขี้เกียจจำ
ใช่
ถ้าเกิดใครเนี่ยผมก็เลย
ครับ
นี่ไงผมก็ให้คุณช่วยเพิ่มทักษะของผมไงเพราะว่าผมตรงนี้ผม
อ๋อ ผมก็
ไม่ get
จำเขามาเหมือนกัน
เออนั่นแหละเหมือนกันนะ
ถ้า
จำไป
ไม่ผมมีอีกอย่างนะ
มีทฤษฎีอะไรไหม
ถ้าอยากรู้นะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์พี่โหน่งไว้ให้โทรหาเขาเลย
อย่าเลยแค่นี้แกก็ ยากแล้ว ทิ้งเบอร์พวกขาย power ดีกว่า
เออนะ
นะครับ อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวก็นะ
วันนั้น เอ ผมไปที่ไหนวะ ผมไปลองลำโพง4 channel
ลองลำโพง4 Channel
เอาไม่ใช่ power 4 channel
เออ
ตัวเดียวอ๋อ บุญช่วย
เอ้าคุณช่วยนะ
วันนั้นขายไป
คุณช่วยนะ
4 ชุดฟังเล่นๆ
เออ
40,000 กว่าบาท power ตัวเดียว 4 channel
4 Channel 4 Channel
ใช่ครับ
ดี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 
แล้วก็เอามาขับ ตัวเบส
อ่า
คู่หนึ่งกลางแหลมคู่หนึ่งแค่นั้นเอง ฟังเล่นๆโอ้ power 4ตัวเพราะเขากำลัง
เดี๋ยวนี้ก็ กำลังมา
นิยม เพราะว่า
มันเล็กไง มันยกน้อย
คือไม่ต้องไปแยก power จากตัวนะ
ใช่ อืม
ผมว่า ก็เราก็พูดมาเยอะแล้ว เราก็ <laughs> เรามาสรุปกันดีกว่า
เออ
พี่โนมีอะไรจะฝากไหมพี่ อ๋อพี่โนบอก
เดี๋ยว <laughs> พี่กูจะเสร็จ
อ๋อพี่โน พี่โนว่าเดี๋ยวเอานี้เราสรุปกันไปก่อน
อะ
เราพูดกันไปแบบจบเป็นที่
ได้ สรุปอะไรดีสรุปของงานวันเสาร์หรือไง
งานวันเสาร์นี้
อ่ะสรุปของงานวันเสาร์ก็คือจะเจอเรา
ครับ ครับ
มีพี่เบนอิดไลท์มี
ครับ ครับ
น้องทิพย์ลองเที่ยวดูและพี
แดดมัมพี่โหน่ง
โหน่งแนทมัมนะวันนั้นเราจะไลฟ์สดกัน2คนแล้วเราจะเอาเขามาแจม
ครับ ครับใช่
นะฮะวันนั้นเราก็จะลองเครื่องเสียงที่ลดราคาทั้งหมด
ใช่ที่อยู่ในงาน
ที่อยู่ในงานทั้งหมด
ที่ทำได้
แล้วก็เปิดให้กับทุกคนเนี่ยคอมเมนต์มาอยากรู้อะไรอยากรู้ราคาอะไร
ใช่ครับ ได้
แล้วก็ พาเดินรอบงานแล้วก็
ครับดู
ใช่
เขาเรียกอะไร สารยาสายห้ามีอะไร
ครับ
ที่เราสามารถที่จะเป็นสื่อกลางแบ่งปัน
อืม
แล้วก็ให้คนที่
เมื่อยนะเนี่ย
ไปได้ไปถูก
ครับ
นี่ก็ให้เป็นนั่น มาสรุปแล้วพี่สรุปแล้วพี่
เราทำเมื่อยนะเนี่ย เมื่อยนะเนี่ย
สรุปแล้ว
สรุปว่า
วันเสาร์นี้ไปแน่นอนใช่ไหมพี่
ไปเจอกัน
นะฮะ
วันเสาร์ย้ำนะครับย้ำนะครับวันเสาร์นี้เจอกัน 3คนแน่นอน
ก็เดี๋ยวเจอเรา3 คน สารยาสาย 5
ยูทูบเบอร์
ผมไปถ่ายนะนานๆนานๆ
ครับผม
อะไรนะเขาถ้าเกิดเรารวมกลุ่มกันไปยูทูบเบอร์ไทยแลนด์นะโอ้โห
ใช่
ไทยแลนด์เหรอ
ก็มี S อีกตัวก็พอ
ใช่เพราะมี 3คนไง
ยูทูบเบอร์ S โอเค
ไม่ใช่คนเดียวไง
ได้เดี๋ยวเจอกันวันเสาร์สวัสดีครับ
โอเคเจอกันครับผม